มิมี่
<laughs> กินหญ้านี้ดีกว่าลูก
นี่
แม่เก็บ <laughs> มันกินโอ้ตบเลยเจนไม่ขึ้นไปนะลูก โอ้ย ขึ้นไปได้อย่างนั้นเหรอแล้วหนูจะลงยังไงเจน ไปน้องนุ่นไปฮึบตุ๊บ <laughs> อุ้ยเดินเป็นกันไหมเนี่ยลูก ตุ๊บ ไปเลยค่ะโอ้โหไม่ได้เดินนานแล้วเนาะ ตั้งแต่น้องโบมาไม่ได้เดินนานเลย
ยังไม่ได้งานล้มเพไปแล้ว ขาอ่อนมาเลยไม่ได้เดินงานนะนี่
<laughs> แข้งขาแข็งแรงป่ะนะลูก ไปเดินด้วยกันนะ เอาเลย โอ้ยแม่ไม่ได้จูงหนูครึ่งปีแล้วมั้งไงลูกใช่ไหม
ไม่ใช่อะเป็นปีแล้วมี่
เป็นปีแล้วเหรอคะ
เป็นปีแล้วตั้งแต่โควิดแล้ว
<laughs> ตั้งแต่โควิดเราก็ไม่ได้มากันเลยเนาะ โอ้ลูกก็อยากออกมาอยู่ น้องนุ่นอย่ามัวนะ พี่เจนเขารีบนะเดินมาพร้อมกันเลย เร็วโอ้ยย่าตายหมดแล้วนะลูก
แน่ใจแล้วปู่ยังอยู่ไหมมี่
ปู่ยังอยู่นี่จะกินหนูจะกินอันนี้นี่ นี่พี่เหน่งเอานี่น้องนี่ อ้าวเจน อันนี้ลูก
เนี่ยแมว
ไปเลียขี้หมูขี้หมาเลยนะน้องนุ่นเอ้ย
นี่ชอบนี่
ไอ้ด่างไอ้ดำมันมาเยี่ยวตรงนี้ละมั้ง
นี่ชอบหอมหอมขี้แมวหอมหอม
หุ่น โอ้โห
นี่มิมี่
<laughs> กินหญ้านี้ดีกว่าลูก
นี่
แม่เก็บให้อะแดดมันแรงงั้นนะเนาะแดดหน้าหนาวอะ พยากรณ์เขาบอกหนาวแล้วไงถามกรมอุตุอีกทีว่าหนาวแล้วใช่ไหม หนาวจนหญ้าแห้งขนาดนี้เนี่ย ฮะ หญ้าแห้งขนาดนี้นี่หนาวแล้วใช่ไหม แม่ยังกระทุ่งหญ้าสวนาเลยเนาะ กรอบไปหมด ลืมบ้านปนิดไปยัง <laughs> มา น้องนุ่นมา
ยังสนุกเลยอะ
ไป ตามมาดิโอ้โห
นุ่นไม่ไปขาอ่อนเนี่ย
คุกฝุ่นเลยคุกฝุ่นเลย
นานๆเดินทีขาอ่อนเนี่ย
คุกฝุ่นเลย
ขาอ่อนไปเร็ว
น้องนุ่นคุกฝุ่นเลยโอ้โห ไม่ได้ออกมานานเลยเนาะโอ้โทษทั้งน่าสงสาร
น่าสงสารน้องนุ่นนะแม่
น่าสงสารตัวเองนี่แหละ
เวรกรรม
<laughs> น่าสงสารตัวเองนี่แหละ ถ้าต้องพาออกมาอีกรอบแล้วก็จำได้อีกอะเนี่ย นั่นดอกอะไรเสียบไว้ก็ในรู ดอกอะไรเสียบไว้ก็ในรู อ่ะหนูไปที่ลูกไปไหนกันนะ ถ้าแม่จะอยู่ยังไงเนี่ยหนูไป <laughs> หกล้มจ้ะมั้ง แวบ <laughs> ไปบ้านป้านิดดีกว่าลูกไป
ไปบ้านเป็นนิดดิ
ไปนู้นมาเดินเดินกับแม่ <laughs> เบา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  แผะล้มพึงไม่ได้นะน้องนุ่น เจน โอ้พี่เจนจะลงเหรอ
นี่
นั่งหัวเสาเปล่า
กินหญ้าได้ไหมเนี่ย
นั่งหัวเสาเปล่า
ยังกินหญ้าบนหัวเสาได้ไหมมี่
สวยป่ะ นุ่นสวยป่ะน้องนุ่นเขานั่งกินหญ้าอยู่นะ <laughs> นานมากแล้วไม่ได้เดินเนี่ย ฮะ ไปเที่ยวสวนพี่เขาไหม เที่ยวสวนพี่ปะลูก
นุ่นอยากไป
ไปไหมคะ
นุ่นอยากไปเที่ยวสวน
เที่ยวสวนพี่ ทางนู้นกลัวอะไรลูก ตัวอะไรอะคังคกเหรอ <laughs> ไอ้นุ่นกลัวคังคก
นี่คือฉัน
มันตัวอะไรนะลูก <laughs> มันกินโอ้ตบเลย
มันกินโอ้ตบเลย
เฮ้ยโอ้โหน้องนุ่นคิดว่ามันเป็นตัวจริงเหรอลูก
นี่มันเป็นตัวจริง
ตบเลยเหรอ <laughs> นี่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  นี่อัพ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  มาเร็วๆนุ่นเร็ว เห็นตัวนี้ไหม <laughs> โอ้ยกลัวกลัว
นี่มันกลัวมี่
กลัว
มันคือตัวอะไรไม่รู้มันกลัว
ตัวอะไรอะลูก นั่นกลัวอะไรอะไม่กลัวดิมันตัวปลอม
ตัวจริงตัวปลอมนั้นมันก็กลัวหมดอะ
ตัวปลอมนะลูก เจนอย่าไปลื้อกระถางพี่เขานะ มา นู่นไปดูเจนไม่ขึ้นไปนะลูก ชิบเป่งแล้วมึง
ไม่กด
เดี๋ยวอุ้มไอ้นู่นไปก่อน โอ้ย ขึ้นไปได้อย่างนั้นเหรอแล้วหนูจะลงยังไงเจน ลงได้ไหมสวนพี่เขาพังบ้างลงอีดิ เดี๋ยวเอาไอ้นู่นเข้าไปก่อน <laughs> ว่าแล้ว ว่าแล้ว เฮ้ยลงได้วะ <laughs> เอ้ยเอ้ยเก่งว่ะโอ้โหแต่ขี้ผงร่วงใส่หัวเต็มหมดเลยอุ้ยเจนเก่งวะ โอ้ยพี่เจนสร้างสีสัน อุ้ยนึกว่ามูลี่พี่เขาจะพังซะแล้ว ทางนู้น อยากจะปีนต้นไม้แย่เลยเจนอะ <laughs> นี่มาดูอันนี้นี่มาดูน้ำตกไหลนี่ลูก น้ำตกน้ำตก นี่ดูน้ำตกก่อนเนี่ย เฮ้ยมีน้ำตกด้วยนะพี่เน่งมาถ่ายสิกลัวป่าวะ มีน้ำพุด้วยอ่ะเนาะ น้ำพุด้วยนะคะ แล้วก็มีคังคกด้วยไอ้นู่นมันตบคังคกไปทีแล้วน่ะ หมดแล้วลูกไม่เอาแล้ว <laughs> เข้าบ้านกลางดิ อ่ะ ไป เข้าอย่างคะ <laughs> มันจะเดินตรงนี้ก่อนนะคะลูกอุ้ยร้อนแล้วค่ะ หนูร้อนแล้วค่ะพี่เน่ง หนูไม่ไหวแล้วค่ะ อ๋อร้อนแล้วไปกินน้ำกันเถอะไป พอแล้วเนาะลูกเนาะใช่ไหมคะ ร้อนแล้วแต่นานๆเดินทีเห็นไหมนะอ้วน นานๆเดินทีก็เป็นไอ้อ้วนไงเหนื่อย ไปพอแล้วเนาะวันนี้พอแล้วนะคะลูกใช่ไหมคะ